สวัสดีครับผม นี่ก็มายีหัวตาลครับ เอาไว้ตกปลา หมักลูกตาล วิธีส่วนผสมก็ ไม่ให้ดูอยู่ ในเฟซนะครับผสมไปแล้ว มายี นวดนะครับ นวดให้มันเข้ากันจนกว่ามันจะไม่ติดกะละมังนะ นวดครับ ตาล2 โล ส่วนผสมนะครับมีตาล2 โล แยมโล7 ถุง หัวหารไก่น้อย1 โล ไก่น้อยหรือไก่เล็กนะครับ แล้วก็ มะพร้าว1 โลยังไม่ต้องคั้นนะครับมะพร้าว1 โล ตาลทราย1 โล น้ำตาลปี๊บ1 โล ขนมปัง5 โล ปังสดนะครับ นี่ก็คนให้เข้ากัน อันนี้ผมไม่ใส่กากน้ำตาลนะครับก็ทำอย่างนี้เลยหัวดิบครับ ปีนึงครับ ถึงว่าใช้ได้ นวดจนกว่ามันจะไม่ติดกะละมังนะครับให้มันเข้ากัน นวดไปเรื่อยๆครับ เอาทุกอย่างมารวมกันนะครับแล้วก็มา ยีหรือขยำนะครับให้มันเข้ากันนะ ก่อนมันจะไม่ติดมือครับ ปีนึงนะครับก็เปิดถังดู แต่ว่าตอนนี้เราใส่ไปแล้วอัดถังแล้ว3 วันเราดูทิ้งแล้วก็7 วัน ถ้ามันไม่บวมก็ ใช้ได้ใช้ถังสีนะครับมันจะได้ไม่บวม ใส่ถุง2 ชั้น รับรองไม่ล้าครับ นวดให้มันเข้ากันนะครับ มันจะได้ไม่ลา หอมนะครับเนี่ย หอมมาก มาแค่นี้นะครับเนี่ยครับ เสร็จแล้วครับพอแล้วครับนี่ก็อัดใส่ถัง ปิดฝาไว้ 3 วันเราก็มาดูว่ามันถุงมันจะพองไหมถ้าถุงมันพอง แล้วก็ไล่อากาศออก แล้วอีก7 วันเรามาเปิดดูอีกถุงพองไหมถ้าไม่พองนี่แล้วก็ ผนึกปิดเลยนะปีนึง เอามาใช้นะครับ ขั้นต่ำก็10 เดือนถึงปีนึงเอามาใช้ได้ครับ แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ